Korn and
Grace Family
Family กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับยากรอยู่ที่ดินแดนอียิปต์
ว้าวยกอียิปต์มาไว้ที่เซนทรัลขอนแก่นใช่ไหมครับเฮียกร
ใช่ครับ
วันนี้เราจะพามาตะลุยดินแดนอียิปต์กันเลยนะคร
ไปกันเลย
ับ
ด้านหลังของเฮียกรนะครับเป็นประตูเข้าแห่งดินแดนอียิปต์นะครับ
โอ้โหไหนลองเข้าไปดูสิครับจะร้อนหรือเปล่าล่ะครับเป็นดินแดนอียิปต์
เขาเป็นหมาจิ้งจอกทรายนะครับที่คอยเฝ้าประตูทางเข้าของเมืองอียิปต์นะครับ
ไหนครับโอ้โหตัวเป็นๆมาอยู่นี่แล้วอะ เจ้าหมาจิ้งจอก เป็นยังไงข้างบนอากาศดีไหม <laughs> โอ้โหตัวสูงกว่าเฮียกรอีกอะเฮียกรดูซิเทียบดูดิ โหตัวเท่าเอวเขาเลยอะ
ว้าวมีนกสีเขียวด้วยนะคะ
อุ้ย มันทักทายเฮียกรน่ะเออมันหันหน้ามาด้วยอะจ้าเอพี่เหียว
มันหันหน้ามาภาษา
ทานอะไรหรือยังเช้านี้อะ ว้าวนี่นะคะยกนก
เฮ้ยมันอ้าปากด้วย
นกเหยี่ยว hairy hawk นะคะคือนักนกนักล่านะลูกระวังนะ โอ้โห เราเจอพี่อูฐตัวเป็นๆสวัสดีพี่อูฐ เป็นยังไงบ้างที่ขอนแก่นร้อนหรือเปล่า ร้อนมากก็เลยได้มาอยู่ในห้องแอร์ของเซนทรัลนะครับแต่ก่อนจับได้ไหมอ่ะ โอ้โห
อุ้ย ขนนุ่มมาก
ขนนุ่มมากเลยอ่ะพี่อูฐว้าว ทักทายพี่อูฐเป็นภาษาอียิปต์ได้ไหม
โอ้ เฮ้ยมันหันมาหา
มันหันมาหาก่อนมันอุ้ยอุ้ยมันอยากจุ๊บ เฮ้ยมันฟังยากรออกอะมันอยากจุ๊บอะ
มาแล้ว
เฮ้ย พี่อูฐหิวข้าวหรือเปล่าเนี่ยจ๊ะเอ
โอ
อัน้นี้เป็นตัวลูกหรือเปล่านะนั้นเป็นตัวแม่ตัวใหญ่เชียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้สงสัยมันหิวข้าวไงเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงนี่ไงเขาให้แครอทและหิวข้าวแน่นอนเลยอะ
เขาเชื่อว่าน้ำลายมันเหนียวมาก
จริงเหรอครับแต่เราไม่กล้าจับมันเนาะ <laughs> ไปไปหาตัวใหญ่กันเถอะ
มัน มันเหมือนอัลปาก้า
เอาปากกาไปไปหาตัวใหญ่ดูสิอุ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่นะครับพี่กรณ์ก็ได้ซื้ออาหารมามาแล้วนะครับเดี๋ยวมาจับตาจะป้อน
ว้ายขยับไปทางนี้ ให้อาหารเจ้าอูฐโอ้โหหิวข้าวอะ เจ้าอูฐกินแครอทนะเฮียกร เอ้ย กินเก่งมากเลยอะ <laughs> อร่อยไหมครับพี่อูฐ
ว้าย
เอ้ยระวังระวังนะ
เอา
อ้าว
เดี๋ยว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 
โอ้ บ๊ายบายกินอิ่มแล้วใช่ไหมอ้าวยังไม่อิ่ม
เอา ให้กินกินลูกเดี๋ยวแม่เอาให้
เอาให้หน่อยอีกอันนึงใช่ไหมเหลืออันนึงหมดยังหมดแล้วนะครับบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ใช่
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยนะครับทุกคนเอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนเจอซอมบี้ <laughs> bye bye เจ้าซอมบี้ไปก่อนนะย่า
อันนี้เป็นงูสายพันธุ์ Milk Snake นะคะ
อยู่ตรงไหนครับนี่เหรอ อุ้ยตัวเล็กน่ารักมากเลยอ่ะมีแมงป่องด้วยเหรอเฮียกร แล้วข้างตรงกลางนั้นเป็นพันธุ์อะไรอ่ะ
เหมือนกัน
อีเหมือนกันเหรอแต่คนละสีอ้าวน่ากลัว โอ้นี่แมงป่องนะ โอ้โหตอนนี้เฮียกรน้องเกดจับงูนะคะทุกคนอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ อ้าวเป็นยังไงนุ่มไหมครับ เฮียกรเป็นยังไง นุ่มไหมอ่ะ
เหมือนเหมือนจะไม่น่ากลัวแต่ก็น่ากลัว
จับมือเฮียเกดเป็นไงโอ้โห งองูมาแล้ว เป็นยังไงตัวมันนุ่มไหมอ่ะ
เอ้ยตัวมันจะหลุดแล้ว
ตัวมันจะหลุดเดี๋ยวพี่เขาพาทำ เป็นยังไงเฮียกรนุ่มไหม
อยากเลี้ยงเลยอ่ะ
ว้าย
น่าจะกิน Summer Sunny
ใช่น่าจะกินซัมเมอร์ซันนี่
อุ้ยตัวมันแบบ เออ
โอ้โห อันนี้มันไม่มีพิษแล้วใช่ไหมคะอ๋อไม่มีพิษแล้วครับ ว้าว
ไม่สายพันธุ์นี้ไม่มีพิษอยู่แล้ว
ใช่
มันยึกยืยยึกยืยอ่ะ
มันเป็นยังไงอ่ะ
ว้า
อ้าวยิกิยิกิน่าจะตัวนุ่มนะ กับปลาโลมาไหนตัวนุ่มกว่ากัน
ตัวนี้
เฮ้ย
เนี่ยเข้าหน้า
จะเข้าหน้าเฮเกส
เย
โอ้เค อ้าวพอยังครับ ติดใจ อ๋อรูปได้เหรอไหนรูปหัวดูสิ
อุ้ยเพิ่งเคยจับงูนะเนี่ย
แล้วมันมีฟันไหมคะ อ๋อ ยังมีฟันอยู่ bye bye พี่งูก่อนนะ โอเค bye bye งูก่อน bye bye พี่งูก่อนนะ
เฮ้ยมันจะไปหาเกส
อ๋ออุ้ยอุ้ยมีลิ้นด้วยอ่ะอุ้ยระวังระวัง ไปไปให้พี่เขาครับขอบคุณมากครับ ตัวนี้คือแพะจิ๋วนะทุกคนดู ว้าวน่ารักจังเลยพันแคระมีเขาด้วยอ่ะ
และ
เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
ที่เห็นที่เห็นในหนังที่มันจะชอบติดกัน
อะไรนะ
เห็นในหนังที่มันตัวเล็กๆ
อ๋อตัวเล็กๆอันนี้ใช่ไหม ที่อยู่ในหนังว้าวน่ารักมากเลยอะครับ โอ้ มีเขาแล้วก็กินเก่งมากเลยใช่ไหม นี่เจ้านกฮูกยักษ์น้อยใช่ไหมเนี่ย หลับทั้งวันเลยเนี่ย ยังไม่ตื่นเลย อ้าว คอตกไปแล้วเพื่อนๆ
ขยับอยู่ขยับ
ขยับอยู่ขยับอยู่จะตื่นไหมเนี่ย เฮ้ย เออ ฮัลโหล ฮัลโหล เอาไม่ตื่นนะให้เขานอนเถอะ ไปกันต่อดีกว่า เอ้ย กิ้งก่านะเฮียกรจับได้เหรอ อ้า <laughs> มันนอนอยู่นะ เดี๋ยวมันจะกัดเอานะ โอ้โห ดูผิวหนังเขาย่นมากเลยอะผิวหนังเขาอะ อย่าไปใกล้นะโอ้เขากำลังจำศีลนอนอยู่
ย่นเหมือนคนแก่เลย
หรืออาบแดดนะ
เพราะเขากินน้ำไม่เยอะมันเลยตัวย่น
เอาหรอ อียิปต์ร้อนไหมครับเฮียกร ร้อนจะได้ใส่หมวกแล้วครับ มาเป็นสถานีต่อไปดีกว่า
เฮียกอยจะตักปลานะครับเฮียกอยตักแค่หนึ่งไม้นะครับดูนะครับจะได้กี่ตัว
<laughs> หนึ่งไม้ยี่สิบบาทนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเชียร์เฮียกรกันจะได้ปลากลับบ้านหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ได้ด้วยอ่ะ
ได้
ได้ตัวหนึ่งมาแล้วนะคะทุกคน โอ้โห ตกตัวใหญ่ได้ด้วยอ่ะ โอ้โห อ้าว
เอา
ขาดไปแล้ว
เก่ง
โอ้โห ปลาทอง ปลาทองได้ไหมปลาทอง อ้าวระวังนะระวังระวังว้า
ไม่ได้ขาดแล้ว
ได้ตัวหนึ่งเก่งมากเลยครับ
หนึ่งไม้หนึ่งตัวนะคะ
โอ้โห เยี่ยมไปเลย เอ้ย มัมมี่ มัมมี่ตื่นหรือยังเนี่ย น่ากลัวมากเลยมัมมี่น่ะ เฮ้ย เฮ้ย กระดิกกระได้ไหมเนี่ย จับดูซิ จับดูซิ อู้นุ่มมากเลยอ่ะ เอ้าเฮียกรส่องอะไรอ่ะ ซอมบี้เหรอ เฮ้ย มีใครอยู่ในนั้นไหมน่ะ
เราต้องแกะดูก่อนนะครับ
โอ้ระวังนะ ระวังนะ ระวังนะ โอ้ ไหนมีตาไหมมีตาไหมนุ่มไหมอ่ะ เฮ้ย นุ่ม นุ่มไหมเนี่ย จับดูก่อนสิอุ้ยนุ่มนะ นุ่มนะอุ้ยหมาม้าไปก่อนนะ กลัวเผื่อมีอะไรโผล่มา ไปก่อนนะ
บายบาย อุ้ยอุ้ยมันจะขึ้นมือก่อน
เฮ้ย เฮ้ย มันกล้ากล้ากลัวๆนะเฮียกร <laughs> ไม่กล้าขึ้นน่ะ
ไม่กล้าขึ้นนะ
เอาอย่าไปอยู่กับซัมเมอร์ซันนี่เหรอครับเอา
เอา
เกา
มันหลอกเฮียกรสำหรับวันนี้นะครับเฮียกรก็สนุกมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆอยากมาเที่ยวที่นี่เพื่อนๆสามารถมาที่เซนทรัลขอนแก่นได้เลยนะครับแล้วเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย